ไม่เหียบดีแท้ๆ
ไม่ประดันครับ
ปิ้งปลา ครับ <laughs> ปิ้งปลา
มามัดแอวต้อนรับนั่นถามเอาที่ละก็ถามในปลาล่ำน่ะก็หูตัว เตรียมให้ เตรียมมาเตรียม คน
สดได้เสร็จแล้ว
เด้อขนาดที่เมียนี้ครับ
ก็ได้แล้วบางดันก็ได้แล้ว
มาหาลูกกิน
มันชุดแล้ว
เป็นเขาที่จะกูยังบริจับหยังเลยนะ
ชิโร่
รู้สึกมีความสุขมากเลยค่ะ เป็นธรรมชาติอย่างมากๆเลยค่ะ ทางอีสานนี้นะคะ เรียนเชิญได้เลยนะคะ ไม่คิดว่าเหมือนกันนะคะ เพราะว่าก็เป็นคนอีสานนะคะ แต่ไม่เคยมาเลยค่ะ วันนี้รู้สึกมีความสุขมากเลยค่ะ
เดิมทีก็ยังไม่ได้จุด คิดว่าจะสร้างสะพานไม้เพียงแต่ว่าไปเจอหลวงพ่อห้วยวะหลวงพ่อพระครูบุญสถิต ท่านชวนไปชมที่ สำนักปฏิบัติธรรมดอนแก้วห้วยวะแล้วท่านสร้างสะพานท่านบอกว่าถ้าเกิดท่าน เจ้าคุณต้องการ ผมก็จะมาสร้างถวาย เขาเรียกสะพานแขวน ตรงนี้จะเป็นจุดที่ทำให้ คน อาจจะเป็นคนสนใจว่าเอ๊ะวัดนี้มีสิ่งแปลกๆน่าไป ไหว้พระน่าไปดูชมอะไรพวกนี้ก็คิดประมาณนี้ในเรื่องของสะพาน
ก็ถือว่าเป็น
ได้เป็นผู้ว่าการจังหวัดสุรินทร์จังหวัดเดียว
ผมคิดว่าเจตนารมณ์ก็คือทำเพื่อที่จะอนุรักษ์ฟื้นฟู
6 ปี จนเกษียณอายุ
แหล่งน้ำและก็ป่า
และปัจจุบันก็ได้เป็น
ในขณะเดียวกันก็
ลูกศิษย์
เป็นการท่องเที่ยวในเชิงวิถีพุทธ
ท่านตลอดมา
ก็เชิญชวนนะฮะวัดแห่งนี้ก็ไม่ไกลจากตัวจังหวัดนะครับมี
5 คืน 6 วัน ท่านเจ้าคุณศรี
สภาพที่สัปปายะนะครับ
ได้กรุณาดูแล
มีป่ามีความอุดมสมบูรณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งอยู่ริมน้ำห้วยสำราญซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักของจังหวัดศรีสะเกษนะครับและมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ
ข้าวปลาอาหาร ที่พัก ตลอดทั้งได้ขับรถ
แล้วก็มาดูในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ของป่า
ด้วยตนเอง พาผมท่องเที่ยว
ริมห้วยของพวกเรานะครับจะได้ช่วยกันอนุรักษ์
ไปถึงประเทศ
และก็ใช้ประโยชน์
แคนาดา
และก็สร้างความยั่งยืนร่วมกันครับ
ประเทศอเมริ